โอ้ยกระเทียมเดี๋ยวเนาะ
อันนี้เขามีอะไร
กินไปเบิด
อันนี้ยังอ่ะ
สบายปากมันกินหลาย ว่าเราไปแจกกับพี่หน่อยมันสั่งมาเลย นะไปโรงเรียนว่าบอกเรียนเนี่ยก็ได้เงินบาทไปเรียนยกตรงส่งอยู่ว่าว่าเป็นอย่างไม่ยากมันเสีย แต่แค่ไม่บาทยังได้กินสี่อย่างเนาะ ใช่อยู่ว่าได้ได้กินอยู่ เนี่ยก็แล้ว เจ้าเก๋เขาเรียกกันการ โอ้ คนได้กินนี่มันหัวอีกหัวแอ่เพิ่นเนาะเพิ่นว่าได้กินเนาะบางทีเที่ยวเพิ่นได้กินเฮาวางเลยโอ้ ถ้าเรากินกับหัวเนาะเพิ่นได้กินเนาะเฮาวาง
เอาไหมจ้า
อยู่แล้วจ้า
ห้าหกแปดเก้าเก้า
อยู่แล้ว
สามใบไหนเด้อสองใบจะเข้าไหน
พอ ห่างเนาะ
สามใบไหน
จะไม่หาแต้ม
ไม่เท่าไหร่ ไม่หาอันนี้เก้า นี่เก้าอันนี้นาอันนี้ส้มนั่นเนาะ
อืม
เออ ส้มราคานี่ บาท น้ำกวนมานับ
สอง
เอาไปเบิดเอาไปเบิด เอาเอาให้ป้าก็ เอาเลย เจ้าเอาเจ้าสูว่า
หกแต้ม
เจ้ากับเจ้าเจ้าไปเจ้าอ่ะ
แต่เทมันเป็นสองเล่มตับก็บ่เอาเลยก็บ่เอา
แต่เจ้า
เออทำไมมันจะตอบ
ทอดแล้วล่ะจ้ะหิวข้าวบ่ เจ้าหิวข้าวบ่ ทอดแล้วล่ะจ้ะ
เป็นอย่างที่ถามไอ้คนที่จะอยู่บนเทียนมันบ้านแท้กระเพาะกล้วยด้วยจ้าคนต้องคนกระเพาะกล้วย เออ
เอาเจ้าผู้อ่อนหรอก เอาเอาเอง
ตายก็ ได้ บนที่สอบได้ไหม
แต่มันมีสองนะ ไม่แย่ไม่ไม่ไม่เจ้า ว่ายีกี่ยี่เครื่องไหม
คุณบอกอ่ะสองร้อยยี่ อ่ะสองร้อยยี่
มาจากความกินครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ไม่
ยี่สิบ เอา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 มาที่นี่เอาอย่าง
แม่งเดี๋ยว
ลูกหมา
โอ๊ย
โอ้ลูกหลานนี่แม่มาถ่ายรูปพี่นะ
จ้าเออเดี๋ยวไปเก็บ
เจอกันนะคุณลุงส่วนมากก็ดูเฟซ
จ้าจ้าไม่เป็นไร ยังล่ะค่ะ
ของหน้าบอก
ยิ้มค่ะยิ้ม
โอเคค่ะ one two three โอเค thank you เออ
ป้าแหลมจะ
สู้ไม่อ้วนอะไร
ป้าแหลมลูกค้าไทย